ตอนนี้เราก็ได้ยินข่าวมานะครับว่าลุงพลเนี่ยจะเปลี่ยนทนายในการทําคดีของน้องชมพู่ผมก็เลยมีเรื่องอยากจะชี้แจงสักนิดหนึ่งนะครับคือมีกระแสส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีคอมเมนต์ว่าเอ๊ะใช่ทนายะะรัชพลหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับประเด็นแรกเนี่ยผมขอเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากป้าแตนอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครถามว่าใช่ทนายะะรัชพลหรือเปล่าผมก็ แจ้งมาตรงนี้นะครับว่าผมยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรมาเลยแล้วก็ลุงพลป้าแตนเนี่ยรู้จักผมอยู่แล้วแล้วก็เคยมีเบอร์กันอยู่นะครับถ้าจะติดต่อมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะยังไม่มีการติดต่อมานะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับประเด็นที่2เนี่ยที่ FC นะครับถามกันมาเยอะนะครับบอกว่าให้ผมไปช่วยลุงพลหน่อยนะครับให้ผมไปช่วยอะไรเงี้ยนะครับคือผมต้องบอกนะว่าผมเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ไปช่วยลุงพลเนี่ยแล้วถ้าผมไปช่วยแล้วถ้าเขาไม่ให้ช่วยอะ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันถ้าให้ผมไปเสนอตัวไปช่วยเนี่ยผมต้องบอกนะว่ามันดูไม่เหมาะสมนะครับมันดูไม่เหมาะสมที่จะให้ผมไปช่วยนะครับคือผมกับลุงพลป้าแตนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับรู้จักกันอยู่แล้วถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยมันสามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าถ้าผมไม่รู้จักกันเลยเนี่ยนะครับแล้วผมไปเสนอตัวว่าไปแนะนําตัวเนี่ยว่าเออผมเป็นทนายไหนลุงพลมีอะไรให้ช่วยไหมอะไรเงี้ยโอเคนั้นอ่ะผมว่ามันก็เข้าท่าอยู่นะครับแต่นี่เรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ผมไปเสนอตัวไปช่วยอะไรอีกนะครับเขารู้จักกันอยู่แล้วถ้าเขาอยากให้ผมช่วยเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเออจะให้ผมไปเสนอตัวว่าให้ผมช่วยอะไรไหมมันมันดูไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ มันไม่เหมาะสมอ่ะนะเพราะฉะนั้นก็คงคงผมคงไม่ทาอย่างนั้นมันแล้วเขาจะรู้สึกอึดอัดมากแค่ไหนถ้าเกิดว่าผมไปเอ้ยลุงให้ผมทําอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันผมว่ามันเขาอึอาดอัดอ่ะนะครับผมก็ไม่อยากไปให้เขารู้สึกอึดอัดใจแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะนะถ้าไม่เไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยผมไปยื่นนำบัตรบอกลุงพ้นผมรับทำนะอะไรเงี้ยโอเคมันได้นะมันก็เข้าท่าอยู่นะครับเหมือนตอนอ่ะ ตอนใหม่ๆที่ผมรู้จักกับลุงพลเนี่ยผมก็ไปแนะนําตัวนะครับว่าเออผมก็เป็นทนายนะถ้าจะให้ช่วยอะไรก็ส่วนเขาจะจ้างไม่จ้างมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นงานเป็นเป็นการทามาหากินของทนายนะครับไปไปแนะนําตัวให้ให้คนที่เขาเดือดร้อนเออเผื่อเขาจะจ้างเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับคือจะให้นอนอยู่บ้านจะเฉยไม่ทำมาหากินเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องนะครับประเด็นที่สามเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีการมาติดต่อมาเนี่ยครับต้องถามว่า เอ่อคือโดยหลักทั่วไปเนี่ยทนายเนี่ยไม่มีใครทําคดีแล้วอยากแพ้หรอกนะครับยิ่งคดีดังๆอย่างนี้นะคดีน้องชมพู่เนี่ยผลออกมายังไงเนี่ยโอ้โหสื่อออกกันทุกช่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทําแล้วแพ้นเนี่ยมันหน้าแหกนะครับแล้วก็เสียชื่อเสียงเพราะฉะนั้นถ้าทําแล้วแพ้คดีไม่มีใครอยากทาหรอกนะครับแล้วก็คดีนี้มันเป็นคดีดังนะครับอย่างคดีนรินเชียคมตาที่โดนคดีอนาจารย์ที่กกอกก่อนหน้าเนี่ยนะครับ ผมดูแล้วผมดูแล้วผมมั่นใจเลยว่าชนะแน่นอนแล้วมันก็ชนะจริงๆถึงแม้ว่าจะมีพลิกไปบ้างในชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ชนะเพราะผมดูแล้วว่าเออมันทําแล้วมันชนะนะครับผมก็นะรับนะฮะโดยที่คิดตังแต่ต้องบอกนะตั้งแต่ทําคดีมานี้ยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะครับจากพี่นรินเนี่ยนะครับเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าในคดีของน้องชมพู่เนี่ยทนาย คนต่อไปที่เขาจะทําคดีเนี่ยเขาก็ต้องดูแล้ว,ลวนะว่าทําแล้วแพ้หรือชนะเพราะว่าถ้าทาแล้วชนะเนี่ยอยากทําเพราะว่ามันดังมันสร้างชื่อเสียงแล้วก็มันส่งผลต่อเครดิตของเขาในการที่จะมีลูกความมาจ้างงานในอนาคตแต่ถ้าทําแล้วแพ้เนี่ยนะครับโอ้โหมันชื่อเสียงมันป่นปี้นะครับเพราะฉะนั้นทนายที่เขาจะรับงานผมก็ไม่รู้นะก็เขามีลุงพลป้าแตน่าจะมีผู้ใหญ่แนะนําอยู่เห็นผมดู ทราบข่าวมาคร่าวๆแล้วกันไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ก็แล้วแต่นะครับประเด็นต่อไปนะครับมันมีคนเนี่ยพยายามผมเข้าใจว่าเขาพยายามจะมาเสียดสีว่าทนายะะรัชพลเนี่ยเข้าไปรู้จักกับลุงพลป้าแตนตั้งแต่แรกไว้แต่เขาไม่จ้างอะไรทํานองเนี้นะครับเหมือนมาล้อเลียนเหมือนมาเสียดสีเนี่ย ผมต้องบอกนะคุณเนี่ยต้องไปเปิดโลกให้กว้างสักนิดนึงนะครับคุณๆนะทนายในประเทศเนี่ยมีตั้งหลายหมื่นคนนะครับแล้วคนทั้งประเทศไทยเนี่ยมีมีเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยห้าสิบกว่าล้านคนมั้งนะครับจะให้ทุกคนมาจ้างผมคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับคุณไปดูคนที่เขาต้องการทนายนะครับมีเป็นล้านนะครับแล้วทนายก็มีเป็นหมื่นคุณจะให้คนทั้งประเทศมาลุมจ้างผมคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในส่วนเนี้ยนะครับคือถ้าอยากจะล้อเรียนเนี่ยคุณไปดูโลกกว้างซะก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับโลกใบนี้เนี่ยนะครับคนมีที่เขาต้องใช้ทนายกี่คนนะครับแล้วทนายเก่งๆก,กว่าผมก็มีเยอะแยะนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกทนายเนี่ยนะครับจะให้คนเป็นล้านคนมาลุมจ้างผมมันเป็นไปไม่ได้นะครับหรือว่าจะไปบังคับให้ลุงคนป้าแต่เนี่ยมาจ้างผมคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะลุงพลป้าแตนเขาก็รู้จักคนรู้จักทนายแยะรู้จักผู้ใหญ่ที่เขาจะแนะนําทนายเยอะแล้วอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมต้องบอกนะว่าลุงพลจะติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยนะครับหรือว่าเขาจะมาจ้างผมหรือไม่จ้างเนี่ยผมไม่ได้เดือดร้อนผมเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ดํารงชีวิตอยู่กับค่าจ้างจากลุงพลป้าแตนนะครับเพราะฉะนั้นลุงพลป้าแตนไม่จ้างผมเนี่ยผมไม่ได้เดือดร้อนนะแล้วก็ ลุงพลจะติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอีกผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับในคดีเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครจะมาเสียดสีเนี่ยคุณก็ไปเปิดโลกให้กว้างหน่อยอยังไม่ใช่อยู่แต่ในกะลาว่าผมไปเสนอตัวคนแรกแล้วจะต้องลุงพลจะต้องจ้างผมมันไม่จาเป็นอะ่ะนะไม่มีกฎหมายไม่มีข้อบังคับอะไรเลยที่จะบอกว่าเมื่อคุณไปเสนอตัวคนแรกแล้วเขาจะต้องจ้างคุณนะครับการที่จะมีการว่าจ้างเนะี่ยเอาค่าทนาย มันเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับแนวทางการดําเนินคดีเนี่ยไปบอกว่าเดินตามหมาขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้าลุงพลให้ผมทาคดีอย่างนั้นเนี่ยเมันจะคุยกันได้หรือเปล่านะครับมันมีหลายปัจจัยนะที่จะจ้างไม่จ้างทนายนะครับแล้วลุงพลติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยผมบอกเลยไม่ได้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับผมเลยแต่ว่าถ้าผมเป็นคนทําคดีเนี่ยแล้วลุงพลติดคุกเนี่ยอันนี้ผมเดือดร้อนนะครับเพราะว่าไปทําให้เขาติดคุกแล้วก็เสียชื่อเสียงตัวผมเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีคนมาพยายามจะมาเสียดสีว่าคุณลุงพลเนี่ยไม่จ้างผมนะครับคุณไปเปิดโลกให้กว้างสักนิดนึงนะครับไปดูโลกใบนี้เขามีคนที่ต้องการทนายกี่คนแล้วทนายเขามีกี่คนนะครับมันต้องมาแมทช์ก,กันกับผมคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะฝากถึงลุงพลป้าแตนนะครับว่าถ้าจะจ้างทนายอยากได้ทนายเก่งๆนะ หนึ่งไม่จําเป็นต้องมีชื่อเสียงนะครับทนายเก่งๆไม่มีชื่อเสียงเยอะะนะครับผมแนะนําว่าคุณสมบัติของทนายความที่เก่งนะครับหนึ่งเลยจบเกียรตินิยมนะครับจบเกียรตินิยมจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยหรูหราเลยนะครับถ้าเมืองไทยก็ต้องจุฬาธรรมศาสตร์รามําแหงก็ว่ากันไปนะครับหรือที่ไหนก็ว่ากันไปแต่ผมแนะนำอะนะจุฬาธรรมศาสตร,ร์นะครับที่ผมแนะนานะประเด็นที่2จบโทรเมืองนอกนะครับจบโทอังกฤษโทรอเมริกา นะครับถ้าได้ทนายอย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อว่ามีความรู้ความสามารถแล้วก็เก่งแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็ขอชี้แจงในเรื่องของทนายความของลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับผมไม่รู้นะว่าจะมีการจ้างใหม่หรือไม่จ้างใหม่อย่างไรก็ตามก็ยังไงทุกวันเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้วลุงพลจะติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมนะครับ